สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ channel ของเซียนเป๋อ คู่คุณธรรมนะครับสำหรับฟุตบอลคืนนี้นะครับ ก็จะเริ่มทำการแข่งขันก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเราก็เหลือสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ทั้งเย้า ทั้งว่าทั้งเย้าทั้งเย้าทั้งเย้า ทั้งเย้าทั้งเยือนนะครับ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับระหว่างลิเวอร์พูล แล้วก็ บียาเรอัลนะครับ ก็คือฟุตบอลคู่นี้เคยมีปัญหาในเรื่องของทางด้านผู้สนับสนุนนะครับแต่ก่อนก็คือ ดี เอช แอล นะครับอย่าลืมนะครับก็คือเจ้าเรือกลไฟ บียาเรอัลแล้วก็ลิเวอร์พูล อย่าลืมนะครับ ใครๆก็จำกันได้ความใฝ่ฝันของเจอร์เกนคล็อปที่จะมาคุมทีมทางด้านลิเวอร์พูลของเรานะครับ เมื่อเจอร์เกนคล็อปมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับ วันนี้ดูดีนะครับ ดูดีนะครับท่านอย่าไปมั่วกับหน้าจอทีวีนะครับ คำว่า ยู ซี แอล นะครับท่านอย่าไปมั่วให้มากนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโกหกไม่โกหกกูไม่รู้นะงานนี้ <laughs> ทีแรกกูคิดว่ากูได้หรอไป แล้วทีนี้ดูดีนะครับ ถอยไปครับ มาแล้วครับมาแล้วครับคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลของเราครับ อ่าสำหรับราคาต่อรองของเราเมื่อเมื่อแล้วบอกคุยเอ้ย บอกโคตรแบงมึงเป็นไรมึงดีๆ เมื่อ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  เมื่อเมื่อ บ่ได้ต่อแต่มันนี่เอา บ่ได้เสียนเปิดออกเอง บ่ได้บ่ได้ มันเป็นยังไงล่ะเรียกนาม เอ้ยไอ้ไอ้มันมันชื่ออะไรวะ ไอ้นราธร เอ็งเคยเตะฟุตบอลเอ็งเคยคิดไหม ไม่เคยคิดใช่ไหม ไม่เคยคิดใช่ไหม เอ็งดูนะดูดูนะเวลาเอ็งเตะฟุตบอลเนี่ย นี่คือเขตประตูนะลูกพ่อศักดิ์เคยบอกแล้วนั่นแหละ นี่คือประตู เคยสอนละเคยสอนตอนนั้นสอนไปในนามของป๋าสะสมพบประเสริฐ แต่จะเอาไปลักษณะที่ว่า ให้แกไปออกคลิป YouTube เกี่ยวกับการสอนฟุตบอลนะ ดูดีนะ ดูดีนะ นี่คือประตู เสาขึ้นมา ตรงนี้คือจุดที่เราจะยิงได้ เมื่อเราลากจี้เข้าไปประตูวิ่งออกมาเปิดมุมกว้างใช่ไหม แล้วทีนี้ดูดีๆถ้าเราขยับนะนราธร รู้จักสนามแม่เหล็กไหมโลกของเราพื้นโลกของเราเป็นพื้นสนามแม่เหล็กนะ ดูดีๆนะดูดีๆนะเวลานั้นอ่า ดูดีๆอ่าศึกษาดีๆก่อนเพราะว่าให้สั่งให้ลาออกแล้ว ไม่ได้ครับลาออกเลยครับครับ ครับไปต่อยคนเวียดนามครับครับ โคตรแบมเอ้ยกูบอกขยับออกไป เว้ย มึงยิงกูเขาไหน เว้ย กรรมการกับเป้าแม่อยู่ตลอดเวลา ว้าย สี่ทีมแล้วสี่ทีมได้แล้ววะ เป็นยังก็ไปได้คนเอเชีย มันก็ยืนระยะได้ ฮะ สูงอะไรมาคนสกลนครเหรอ ฮะ มาบอกไปแล้วเนี่ย เขาวะเขา เอาดีๆเอาดีๆ เอาบักโคตรแม่มึงก็ <laughs> คุณเรียกมัน อักสัก โอ้ได้โดนเนี่ยค่ะเกือบห้าสิบสองเนี่ย ห้าสิบสองเนี่ยอายุมันเออเตะบอลเออเมื่อแล้วครับลงเตะได้ตลอดครับ ร่างกายมันเกือบซ้ำออกสักเนี่ย เอาเอากล้ามเนื้อออกสักมา เอากล้ามเนื้อออกสักมาที่ส่งไป พี่น้องมัน เบิ่งกล้ามเนื้อออกสักดีนะ ตอนมันนวดน้ำมัน อยู่นี่เออนวดน้ำมันเออเออละ แค่นั้นแหละ